เอามาเด้อชุมเจ้าเด้อกินข้าวแลงเด้อพาลูกพาหลานกินข้าวแลงไข่พะโล้แล้วก็ ต้มมัน ปลาดุก
กระต่ายบ่นี่
ขั่วผักเนาะพี่น้องเนาะกินกับข้าวเจ้าเด้อจ้าทุกคน อ้ำ ลุยเลย
สบายดีจ้าไปลุงคอยกับลุง
มาเดี๋ยวไปตักข้าวให้
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องที่อันนั้นลุยก่อนแล้วบ่ มุมนี่ผัดมันอยากมั่วๆคุณเจ้าเอ้ย มาเจ้ามา
อยากเขาอยากตักเอง
แม่ตักให้แม่ตักให้ ไม่ต้องอยากตักเอง เอาเบิดก่อนเลยจังตักเอาใหม่ กินสดน้ำนี่
พอละ
พอบ่
แล้วก็ไม่
บ่ต้องเลยแม่เจ้านะ มันบ่อยากแจ้งเนาะอันตัวนี้กว้างๆ ตัวนี้พัดแจ้งแจ้งมันต้องถอยกล้องออกมาตัวนี้นะ เอาตัวนี้แหละเนาะคุณเจ้าเนาะ โอ้ยเนาะเข้าแม่เนาะ
แม่มันเนี่ยอีแม่ได้จะคลิป
คลิปนี้แหละคลิปที่3แม่
ก็ได้3 คลิปแล้ว
โอ้คือเก่งแต่ละ กินลูกกิน กินบอลตักกิน บอลคือเสียน ตัวไข่นี่คือเสียนั่นเอา ป้าเสียงให้ตัวนี้โตคือสิเบื่อแล้วเนาะ <coughs> ลุงก็บ่เบื่อได้
ก็เริ่มเบื่อ
เพิ่นน่ะกินแล้ว เพิ่นกินแล้วหักคาบเนี่ย กวนหมู่ นั่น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 
เฮ้ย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  บ่ไม่ต้องไม่ต้อง ห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลย บ่เอาลูกบ่เอา จอมยุ่งเอ้ยจอมยุ่งเอ้ย
กินตักน้ำสดกินรส แม่นความ FC เว้าเลยเราหมักสดน้ำ เขาก็เลยซื้อแกงปลาดุกมาให้เจ้า
สบายดีหลังกล้องเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนกินแล้วเรียบร้อย
บ่พอแล้วจังเอาใหม่เด้อ
กินข้าวเปียกเส้นเรียบร้อยแล้ว
เขาป้าตักให้ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน หิวบ่จักหิวบ่จัก ระวังก้างเด้อ ก้างมันระวังไว้เทิงโต๊ะเด้อบ่ต้องถิ่มลงหลุมเด้อ กิน สดน้ำ คน
บอลมากินสดน้ำ
กินลูกกิน
หัวปลาดุกเขายังจังหมักเลยมักหมักป้ากินจน <laughs> กินจนคักอะไรได้กินหัวปลาดุกปิ้งปลาดุกหมูเช้านี่ฮะ
เออ
ป้าแต่คนหมักอะไร หมักกินหัวปลา
กิน ป้าตักเขาให้ เออเอาบ่
เห็นหมดเลย
มันบ่ค่อย กล้องเขาเสียนไปเสียนมาแม่
เออ ไปเข้าเขาห้องไป
เออแม่นได้เอาไปนะคนไหนเอ้ย ลูกเอาบ่ไข่บ่
เข้าห้อง เข้าห้องกินนมไป
บอลเอาบ่ไข่ ถ้าเอาก็สิเอาหน่วยให้เจ้า เอาบ่ ป้าเอาให้ มีตรงมีไข่นะมีน้ำมันและปลากิน แซ่บบ่บอล
เลย
กินขึ้น
มาแล้วอีมาไปซื้อผักไปซื้ออะไรมาอีกก็ได้
จะหมักผักผัดบ่ลูก หมักผักก็กินน้ำตักเอาหนึ่งว่าผักน่ะ
ไม่ได้ผัก
ที่เอาจะซีนสนอก เอาใส่ ต้นกิ่งมั้ง กินลูกกิน กินหลายๆเด้อ กินเลยตักกินเลยปลากินเลย เดี๋ยวเลยปลามอบให้เลยตัวนี้ เออลุงเจ้ากินน้ำมาได้หรอกมันเผ็ด
อะไรจะน้ำ
เจ้ากินได้เลยเจ้ากินทีเดียวเจ้าเลย ปลาดุกตัวนี้ป้ามอบให้เจ้าเลย
น้ำมันแซ่บ
กินคนเดียวเลย อาบน้ำเรียบร้อยเลยเนาะ ทาแป้งแล้วบอก
เลย แบ่งหมดเมื่อกี้
บ่เบิดอยู่ห้องป้านะบ่ขลายหั่น กินลูกน้ำตักกินสดกิน ตักลูก ตักไปใส่จานเป็นโตโลดลูก มา ป้าเฮ็ดให้มา นี่เด้ นี่ซดเอาน้ำมันบัดนี้ ระวังก้างเด้อ ไปเอาจานมาใส่ก้างก่อน บอลกินข้าวแซ่บขนาด กิน กิน เอา ใส่ก้างมันเด้อ มันคือสิแซ่บแฮง มึงป้าซิมดู
แซ่บอีหลี แซ่บ
บอลมากินแบบเป็นแกงแบบออกเผ็ดเนาะ มื้ออื่นซื้อปลามาแกงสู่กินก่อนจ้ะ ป้าไปหาปลามาแกงไปตลาดเนาะ จะมากินปลาแม่นบ่ แม่นบ่บอล
ปลาดุก
มักปลาดุก
มักแต่ปลาดุก
ปลาอื่นได้บ่มักบ่
ปลาดุก ปลาดุกกับปลานิล
มักปลาดุกกับปลานิล ปลาจะมักเฮ็ดแนวใดเนี่ย แกงบ่
เออ
แกงสดน้ำเนาะ ซื้อปลานิลมาต้มยำก่อนจ้ะ แล้วก็แม่ก็สิซื้อผักมาผัดให้ละเนาะ มื้ออื่นก่อนจะไปตลาด มีซื้อปลากับซื้อผักมาผัด
มื้ออื่นเราไปโรงเรียน
มื้ออื่นจะไปโรงเรียน ไปแวะซื้อข้าวเอาในห้างนั่นเนาะ เนาะ เอาข้าวใส่กระลับ แล้วก็ของกินก็เอาอยู่หั่นเลย อ่ะ ลูกกินผัก กินผัก โอ้ย คักขนาดเลย ชุมเจ้ากินข้าว กิน อันนี้เอามาใส่เฮ็ดหยังน้อยๆ อันนี้นะ โอ้ย กิน โอ้ย สิแค้นไปเลยเนาะ โอ้ย กินละ ป้าบอก เอาอีกบ่ข้าว
บ่
เอาอีกเนาะ เอาบ่ เอาอีกข้าวบ่ เอาข้าวอีกบ่ เอา เอาลูก ก็จะป้าหุงข้าวหลายเนาะ ป้าหุงข้าวเต็มหม้อเลย เจ้าจะอันแคะเอาโลดเด้อ หัวปลาดุกแคะเอาโลดเด้อ กินให้มันเบิด กินแล้วก็ล้างไม้ล้างมือล้างตีนล้างมือ เข้าห้องนอน ทาแป้งทาเปิ้งนอน
เรื่องไปกัน
นอนนำป้านี่แหละ เดี๋ยวนอนนำเอื้อลุงบ่ นอนนำเอื้อลุงบ่
นอนอยู่ลุ่ม
ฮะ
นอนอยู่ลุ่ม
นอนอยู่ลุ่ม นอนอยู่ลุ่มเฮ็ดหยังมันแข็ง นอนอยู่ลุ่มเฮ็ดหยัง นอนเทิงเตียง นอนนำเอื้อลุงบ่ น้องนอนนำเด้อ บ่ต้องนอนอยู่ลุ่มนะ มันแข็ง มันพื้นมันแข็งลูก มันเปื้อน
แต่เฮาอยากเข้าไปห้องอีแม่ครับ ให้สิฉากแบต
เอามานอนโฮมกันเบิดสามเลยว่าได้นั่นน่ะ ปิดไว้ ปิดห้องนี้ไว้
ไปนอนห้องแม่
นอนแม่เบิดเลย จึงอยู่ในสายตาของเบิดสอง จึงได้ปลุกเจ้าง่ายอื่นไปโรงเรียน ฝากซื้อมาหน่อยตัวจัก เอาลูก กิน กิน ซดน้ำ ซดน้ำ
11
ให้บอลกินข้าวก่อน เล่นจะโดด เล่นเหมือนเบิดนะ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ กิน ใจเย็นๆ มันสิติดคอ มันสิคาคอ
นอนผู้เดียวก็ได้อะ
บ่ บ่ ข้อยบ่ให้เจ้านอนผู้เดียว นอนนำป้า เป็นหยัง บ่ให้นอนผู้เดียว นอนนำป้า โอ้ย อิ่มแล้วเด้อเจ้า เป็นเอื้อม กินจนเอื้อม กินเล็บแม่นเบิดนะ เฮ็ดสิเบิดบ่ข้าวนี่นี่นี่ ข้าวยังบ่เบิดเลยนะ นำข้าวยัดลง ยัดลง โอ้ยเสียเนาะเสียหลานกินเนาะ เอาเล็มให้มันเบิดเลยฮะ โอ้ย กินคักแท้เด้ ซื้อไก่หมุนใหม่กินซะบ่นี่ฮึ กินบ่ไก่หมุน
ไก่ยัง
หึ
มันหมุนบ่
ไม่หมุน เนาะให้เจ้านั่งฉีกกินแบบคักๆโลดเนาะ กินแบบมีความสุขโลดเป็นได้ไดฮะ เวลาเขาว่ามีมันอยู่ไทยอยู่แล้วไก่หมุนเนี่ย อยากให้ ลุงเจ้ากินแบบนี้เด้ ป้าสิซื้อมาให้กินเลย ลุงเจ้ากินน้อยเดียวเห็นบ่ขาวตักเถื่อเดียวแล้วล่ะ กินพอแล้วเล่มตัวนี้บัดมันเบิด โอ้ยคัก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  กินแบบนี้แหละ คักหลายชุมเจ้าร้านเขากินโอ้ยคักคักสดน้ำชุดชุด อ้ำนี่ตักน้ำใส่ ตักน้ำสดใส่ สดสดสูดอาหารเห็นบ่หัน ตักอันนั้นใส่อีก ไข่ตักลงไปใส่ ตักน้ำลงไป สดใส่ สูดหาน เอามันเบิดเม็ดข้าวเอามันเบิด เอามันเบิด ระวังกลาง เอามันเบิดนี่นี่นี่ไข่นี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 ่ไข่ เอาลงไป ตักน้ำลงไปอีกนี่ตักน้ำลงไป สูดห่าน เอาเอื้อมบัตรที่สองโลด โอ้คักหลาย กินกิน อ้ำลงอีกอ้ำ น้ำลงไปลองลง เอาต่ออีก ลงต่อ โอ้คักหลายแซ่บแซ่บแซ่บเนาะบอลเนาะแซ่บเนาะ โอ้ยมื้ออื่นป้าไปหาปลามาแกงให้กินก่อน เนาะ กินแกงปลาอีกเนาะ
เห็นบ่
ต้มปลานิลเนาะเฮาเนาะ
เนาะ
คัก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 อันนี้เขาตู้เย็นมันสิบูด ป้าตุ๊กเจ้า ไปตักบวงเดียวให้ คักหลายบอลเจ้ากินเขานะ เอาเล็มมันเบิด เบิด เล็มหัวมันยังบ่เบิด หัวปลาดุก ดูดกินให้มันเบิด ระวังก้างเด้อ กิน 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 แกะออกมากเลยค่ะ โอ้ ปลาคักเด้ ข้อยสิซื้อปลาดุกมาไว้ก่อนโลนึง จะหมักแกงกว่าหมักปิ้งแม่นบ่ แม่นบ่ หมักแกงกว่าหมกแบบ หมักแกงกว่าหมักแบบหมดเป็นปิ้งเป็นย่างแห้งๆ เนาะ บ่มักปานใดเนาะ
บ่ มันแห้ง
เออ มันแห้ง มันบ่แซ่บเนาะ มันบ่ได้ซดน้ำ มันบ่มีแฮงแม่นบ่ แล้วลุงเจ้าเพิ่นมักของแห้งๆ มักกินน้ำ บ่มักกินผักปานใด
มันแห้ง
เห็นบ่ เนื้อหนังเราจังแห้ง จ่อย ขนมปังเรากินอยู่ เจ้าก็มักบ่ขนมปัง
มัก
มักคือกันอีก โอ้ย บ่ข้อยสิซื้อหยังแหน่เนาะ มื้ออื่นเนาะ ซื้อปลาเนาะ ซื้อผักเนาะ ซื้อขนมปังเนาะ มาให้กิน อยู่เฮือนกับน้องเด้อ ก็ลุงไปโรงเรียน ก็ไปตลาด เจ้าอยู่กับน้อง โอ้ย รอดบ่เนาะ บาดนี้เนาะ อยู่กับน้องนี่ ห้ามไปขึ้นเฮือนสูงลงเฮือนต่ำ ป้าบ่มัก เข้าใจบ่ ห้ามไปเลาะๆ แหละๆ นำแถวนี้ ป้าบอกให้ไปจั่งไป เข้าใจบ่ คันเฮาไปแงนเบิ่งเขาเจ้ากินหั้นกินนี่ มันนั่น มันเป็นเด็กน้อยที่บ่น่ารักปานใด เฮือนเฮาก็มีกินอยู่เนาะ บ่ไปเด้อ อยากกินหยังบอกป้า โอเค ลาป้าลุงนะแม่บัดนี้ ป้าตกร้านก็กินผักอะไรเลยเกลี้ยง ลาป้าลุงเร็ว คลิปนี้อันบอลก็ไปก่อนเด้อว่าสิ
คลิปนี้บอลก็ไปก่อนเด้อ
ขอบใจป้าลุงเด้อที่มารับชม
ขอบใจป้าลุงเด้อที่มารับชม
พ้อกันกับน้องบอลมื้ออื่นเช้าว่าสิ
พ้อกันกับน้องบอลมื้ออื่นเช้า
บ๊ายบาย